เห็นน้องๆหลายคนนะครับบอกอยากเห็นผมเล่นจังเลยครับผมกับเกม Anime Adventure ซึ่งเกมมันเพิ่งปล่อยด้วยเนี่ยใช่ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เกมแนวนี้มันเยอะจังเลยวะเนี่ยแต่เมื่อเด็กขอมากูจัดให้ ก็อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่คือการเข้าเล่นเกมนี้ครั้งแรกของผมนะครับผมอาจจะยังเล่นไม่เป็นนะไม่อาจละฮะกูเล่นไม่เป็นแน่นอนนะครับผมอ่าซึ่งเข้าเกมมาแล้วนะฮะอ่ายังไงเนี่ยอันนี้หน้าโหลดนะฮะโอ้เป็นท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างไสว ไอ้เหี้ย อ้าวเข้าเข้าเกมปั๊บเขาให้ซาสึเกะผมเลยเว้ยไม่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 มึงมึงควรจะเป็นนารูโตะหรือเปล่าฮะมึงมึงมึงหน้ากูเหมือนคนชอบซาสึเกะมากไงอันนี้เออเขาอัปเดตอะไรก็ไม่รู้เรื่องของมึงเอ่อเอ่ออะไรเนี่ย login daily อ้าวก็นี่นะฮะเวลหนึ่งชัดเจนนะฮะน้องๆกูไม่เคยเล่นนะฮะซึ่งกูปิดเสียงเพลงได้ไหมกูรำคาญไอ้เหี้ยขอร้องเลยเอานี่ไงมึงไปเลยเราต้องมีเพลง background ของเราเองดีว่ามันจะได้ตัดต่อง่ายๆก็อู้เมืองอุ้ยวิ่งอุ้ยท่าวิ่งสวย นี่นักกีฬาว่ะวันนี้เราไม่ได้เล่น Tower Defense นะครับเราจะมาวิ่งกันครับผมออกกำลังกาย <laughs> เออใช่ซึ่งกูยังไม่รู้เลยมันเล่นยังไงอะ unit อันนี้เอากูไอ้เหี้ยกูได้ซาสึเกะตัวแรกอะคุณ <laughs> มันคือตัวแรกที่แบบแม่งตัวแรกจริงๆของกูด้วยนะคือมันสุ่มหรือเปล่าฮะหรือว่ามันล็อกมานะครับผมน้องๆฮะใครได้ตัวอะไรเป็นตัวแรกนะครับอย่าลืมพิมพ์บอกกันนะเออซึ่งผมต้องใส่ก่อนป่ะอ่ะผมต้อง equip นะฮะอ่ามีซาสึเกะนั่งไอ้ซาสึเกะเดินข้างกูเหรอไอ้เหี้ยกูรีบเอาตัวออกดิ โอเคมี store นะครับซึ่งก็อู้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย super lucky นะฮะคือเหี้ยอะไรวะคือถ้ามึงใช้แล้วมึงจะดวงดีสุ่มกาชาได้ดีขึ้นเงี้ยอ่ะมี วี ไอ พี มี unit storage มีโอเคเรื่องของมึง item นะฮะอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ summon อ่าหน้า summon มาแล้วนะฮะนี่ก็จะมีตัวละครเต็มหมดเลยในตู้นะฮะมีตู้เดียวเหรอฮะ หรอมีตู้เดียวจริงเหรอคือวู้บูมาเกมนี้เป็น legendary เลยเว้ยเฮ้ยแปลว่ามันต้องเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะใช่ไหมเออไม่ผมว่าเกมนี้มันน่าจะต้องมีโค้ดนะเดี๋ยวผมหาโค้ดก่อนโหมีโค้ดโคตรเยอะเลยว่ะอ่าว้าวแต่มันเติมไงเติมในนี้ไหม ไม่ใช่นะฮะอ้าวแล้วเติมตรงไหนวะอ้าวชิบหายและเวนแล้วมึงอ่า <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เติมโค้ดยังไงอะเนี่ย <laughs> item อ่ะไม่ใช่อันนี้ summon summon ก็ไม่น่าใช่นะ trade trade ก็ไม่ใช่ quest quest ก็ไม่อ้าวเวรกรรมแล้วกูจะเติมโค้ดยังไงเฮ้ยปกติมันอยู่ในหน้า setting ไหมอะหรือว่ามันมีที่เติมโค้ดโดยเฉพาะวะใช่ไหมไอ้เหี้ยวันนี้กูไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยดูทรงเนี่ยกูต้องมานั่งหาที่เติมโค้ดเนี่ยไอ้จริงอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหกูกำลังจะแซวตัวเองแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำไมไม่ไปทำการบ้าน research มาก่อนว่าไอ้เกมเหี้ยเนี่ยมันเล่นยังไงแต่ถ้าผมทำอย่างนั้นมันก็จะไม่ใช่ Rik Time มาสิครับโอเคอ่ะเรามาเติมโค้ดนะฮะนี่เลยกูใส่ไปเลยเย้มีอีกมีอีกใส่ไปเลยใส่ไปอีกอ้าวใส่ไม่ได้แล้วเหรออ้าวอันนี้น่าจะหมดแล้วนะฮะอ่าอันนี้อ่ะเอ้าทำไมนี้กูใส่ได้วะทางแม่งเรื่องของมึงกูใส่อะไรที่กูใส่ได้แล้วกันก็เดี๋ยวผมอุ้ย เชี่ยแล้วเนี่ย summon ticket นะฮะโอเคได้ได้ก็ใครที่อยากได้โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเผื่อน้องๆจะได้ไปใส่กันนะเผื่อมีคนแบบไปเฮียไม่รู้จะหาโค้ดจากไหนอะไรเงี้ยยังไม่ได้โค้ดนะฮะเออก็ใต้คลิปนี้เราแปะไว้ให้หมดละคือณวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับโค้ดมันก็ยังใส่ได้นะครับอย่างที่เห็นเลยแต่วันที่คลิปลงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ตอนนี้เรามีไอเทมหกอันด้วยกันนะครับเรามี Legendary นะครับผมเป็น Summon Ticket นะครับ use in the shop นะครับผม use in the shop มันไม่มี shop นะฮะมันมีแต่ store กับ Summon นะครับผมซึ่ง shop ของมึงคืออะไรวะไล่ห้านาทีนี่หมายความว่ายังไงวะเนี่ยมันมันคือ what the hell traveling ตึ๊ดตึ๊ด shop เอ่อเอ่อคือต้องซื้ออันนี้นะฮะแล้วจะไปไหนได้วะคืออะไรไม่รู้เรามี legendary ticket นะฮะเราลองใช้ไปดิอ่ะเราจะได้อะไรเราจะได้ตัว legend เลยเหรอ legend ก็เฮียแล้วไอ้เฮียนี่มัน rare สัตว์อ่าไม่รู้อ่ะกูใช้ไปเลยแล้วกันลุย let's go ไอ้เฮียของฟรีอะใช้คุ้มนะครับผมอ่าขาวแดง epic สวยเฮ้ยผมนี่ก็ดวงดีเหมือนกันว่ะเอ้ยบูมาต้องมาแล้วเอ้ย double ขาวแดงไอสัตว์ซ้ายทีขวาที เฮ้ย legendary ต้องมาดิใช่ไหมอ่าโอเคโอเค rate nine ก็เริ่มเริ่มจ่าละ เริ่มละเริ่มละอ่า epic มึงมาบ่อยไปละ <laughs> epic มึงมาบ่อยไปนะ legend โค้ดกูคือ <laughs> ไม่ได้เฮียอะไรเลยนะอ่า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 เราเราอันนี้คืออะไร available unit อ๋อ นี่คือตู้รีนะครับ ส่วน legendary อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ การันตีป่ะ แล้วกดไปหกทีนี่เราเพิ่งได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์เองนะฮะอ่าโอเคนะครับ ซึ่งเราลอง buy สิบดิสิบโล โอ้โห มึงใช้ห้าร้อยเพชรเลยเหรอ เฮ้ย กูไม่ได้มีเยอะนะเว้ย อ่าอิจิโกะ double อิจิโกะเอ้าหุ้ยแต่หน้า summon แม่งสะใจดีว่ะไอ้เหี้ยเออแบบเวลาเราเกลือเนี่ยมันก็จะมันอยู่แล้วมันขึ้นตึ้งตึ้งตึ้งเลยเฮ้ยแต่มึงเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาจริงดิวะ ไอเกมเหี้ยนี่มันเกลือใช่ไหมมึงบอกกูมาดิไอเกมเหี้ยนี่มันเกลือใช่ไหมดีสุดที่กูได้ตอนนี้เนี่ยคืออ่าขาวแดงนะฮะอ่าเราใส่ไปนะครับอ่าแล้วเราเอาใครอีกดีทันจิโร่เอามามานะฮะอ่าแล้วก็อีจิโกะนะฮะจัดเอ้ยอีจิโกะกับโซโลใครเก่งกว่ากันวะไม่รู้ว่าผมชอบดาบนะผมเอาโซโลดีกว่าแต่อีจิโกะมันก็ใช้ดาบเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยแต่โซโลเขามี triple ดาบเลยนะเว้ยสองเล่มมามือถือแต่อีกเล่มนึงอ่ะตูดคีบไว้ โอเคว่าแต่เราจะเล่นยังไงนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันแบบหอมปากหอมคอนะฮะคือผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับอันนี้ leaderboard นะครับผมเดี๋ยวสักวันผมก็จะอยู่ในนั้นแหละส่วนอันนี้ Evo นะฮะเออเออมึงจะ Evo กันทีนี้มึงต้องมาโอ้แสงสีนะฮะสุดยอดเลยแล้วคือคือกูอันนี้กูมาเล่น obby เหรอวะเนี่ยคืออะไรวะ อะไรวะเนี่ยกูโดดลงไปดิ use Evo unit อ๋อเพื่อเฮียเราเนี่ย <laughs> เชื่อกูไหมจริงๆมันเดินผ่านไปได้เลยนั่นกูว่าละกูไม่น่ากระโดดเลยเฮียกูดูโง่ไปเลยอ่ะแล้วนี่อะไรฮะยังไม่เปิดครับผมคืออะไรวะเนี่ยมีคนมาดูด้วยโกโจปะเนี่ยชัดเลยเฮียชัดชัดไอสัตว์ทรงผมงี้ชัดชัดเลยโกโจมาทำอะไรตรงนี้วะ Anime Adventure อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้คืออ่า อะไรวะ เอ้า กูคุยกับมึงทำไม ไม่รู้ แล้วกูจะเล่นตรงไหนวะ คือกูอยากเล่น อ๋อ นี่ไง เล่นเล่นเล่นแต่ map ผมว่าเขาทำมาสวยมากเลยนะฮะ อู้ นี่ดูดิฮะ สุดยอดเลย คือทุกอันในความยากมันเหมือนกันใช่ไหมฮะ ส่วนอันนี้อะไร อันนี้มีคนเลือกด่านแล้ว โอเค โอเค Planet นาเมกนะครับ อันนี้นามาร์กนะครับผม ซึ่งไอ้เหี้ยมันไม่มีอินอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเล่นอินนะเด็กผมไม่อยากมาเล่นสตอลง story อะไรสาระผมคือผมผ่านอยู่แล้วอะผมอยากเล่นอะไรที่มันแบบไม่ผ่านนะเด็อันนี้คืออะไร Time Machine free gem นะฮะอ่า ก็คือเหมือน เอ เอฟ เค นั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนี่ raid นะครับ coming soon นะยังไม่มา คือจะเล่นได้ยังอ่ะ เฮ้ย นี่ challenge challenge เฮ้ย กูต้องเล่น challenge ดิวะ เออเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะ challenge เดี๋ยวเราลองดิอ่า X อ้าว กูยังเล่นไม่ได้นะฮะ อ้าว กูเล่นไม่ได้นะฮะ มันมันก็น่าจะเหมือนกับทุกอัน ไอ้เหี้ย กูเล่นไม่ได้เฉยเลย คือเกมมันบังคับให้มึงมาแล้วมึงต้องเล่น story เหรอวะเนี่ย เฮ้ย นาย นายมีนารูโตะอะนายเวลหนึ่งด้วยเนี่ย แปลว่านายเพิ่งสุ่มได้เลยดิเนี่ย โอ้โห นายได้นารูโตะแต่เราได้ซาสึเกะอะ <laughs> อุ้ย เชี่ยแม่งแบบเป็นประตูอวกาศ <laughs> ด่านนาเมกนะฮะด่านนะครับเลือกความยากได้ไหมผมไม่มีสิทธิ์เลือกด่านที่มันยากเลยวะไอ้เหี้ยกูต้องมาเล่นไอ้ด่านโง่ๆเนี่ยนะอ่ะเลือกเริ่มไปอ่ะชิบหายมึงอย่ามีใครเข้ามานะไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่ากูตึงขนาดไหนเนี่ยกูเวลหนึ่งเนี่ยเห็นไหม โอเคโอ้โห แม่ นะว่ากูปิดเสียงไปแล้วไง <laughs> อันนี้คือเอ่อโหวตสตาร์ทนะครับสตาร์ทด่านใช่ไหมกูก็ต้องโหวตเดี๋ยวเพราะกูไม่มีตังค์อ่ะถูกป่ะเออเราต้องกดอันนี้อ่ะเราได้ตังค์มาแล้วนะฮะมอนน่าจะมาจากตรงนี้นะครับมอนเลือดสิบเอ็ด <laughs> กากนะฮะอ่ะเดี๋ยวกูลงซาสึเกะเลยโอ้ยเฮียบังอ่ะอุ้ยเยโจคาโทเฮ้ยติดไฟด้วยเหรอสุดยอดไอ้เหี้ย damage สี่ซาสึเกะเฮ้ยนายควรจะต้องเก่งกว่านี้หรือเปล่าเฮ้ยมันก็ยากเหมือนกันนี่แหละซาสึเกะกูตีไม่ตายนะทำไม่เล่นไปอ่าได้อยู่สุดยอด wave clear ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมผมวางขาวแดงดีกว่าเฮ้ยตัวระดับ epic เลยนะคุณอ่ะผมวางไปดิอ่าซาสึเกะอ่าแล้วเขามีหน้าต่างอ๋ออู้หน้าต่างเขาสีสันสวยงามมากเลยนะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมว่าสีสันมันดูแบบสะอาดตาดีนะฮะมันดูง่ายดีนะฮะอ่าโจมตีก็สีแดงไงส่วน cooldown ก็สีน้ำเงินส่วนเลนก็สีเหลืองอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆไม่ต้องถึงมือขาวแดงผมหรอกจริงไอ้เหี้ยซาสึเกะกูยิงตายหมดแล้วเนี่ยอ้าวขาวแดงกูเยเด้อ skill ก็ยังไม่ได้เวอร์วางอะไรเท่าไหร่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขายซาสึเกะที่เหี้ยแม่งกระจอกว่ะผมว่าผมเน้นขาวแดงดีกว่าอ่า up ไปเจ็ดร้อยสิบนะลุยเลยนะฮะเวลาเราอัปเกรดแม่งก็จะมีติ้งอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะฮะโอ้น่ารักดีจังเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ขาวแดงเราตียี่สิบสี่เย็ดเข้โคตรแรงนะฮะทีเดียวมอนตายแล้วเนี่ยเออมึงเจอระดับ epic เข้าไปดิ มาดิมาดิมึงมาดิยิงไปอีกเอาอีกเอาอีกเอ้ยทุบทีหัวยุบอ่ะหัวยุบอ่าเรา up พันสองนะครับอ่าซึ่งตอนนี้ damage สามสิบเจ็ดนะครับก็น่าได้อยู่ไอ้เหี้ยเหี้ยมอนพวกนี้แม่งกระจอกไอ้สัตว์เลือดแม่งยังไม่ถึงร้อยเลยฮะอ่าเดี๋ยวขอดูที่ skill เขามีเปลี่ยนบ้างไหมเนี่ยอ่ะมึงจะ skill เดิมทั้งชาติเลยเหรอเนี่ย skill มึงยังเป็น skill เดิมนะฮะ ก็เป็น skill น้ำแข็งของเขานั่นเองนะครับผม อืมเพิ่งเสียงก็ ปานวาลีจัดไปโอ้ยซึ่งเลนเขาอันนี้ full เอลไม่น่าใช่เดี๋ยวผมว่าน่าจะเป็น single target นะครับ อ่าเยเดอร์เฮ้ย skill สวยว่ะเฮ้ยใช้ได้อุ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย skill มันแนว glow แม่งเหมือนใน Anime World Tower Defense เลยอ่ะอ่ะผมอัปเกรดไป skill ยัง skill เดิมไหมเดิมป่ะเอาเดิมอยู่อ่ะกูอัพไปอีกเจ็ดร้อยอ่ะโอ้เฮียแม่งวงมึงเพิ่มทีละนิดเดียวเองอ่ะไอ้เฮียแล้วแม่งไม่ได้ตีด้วยไอ้เฮียกูสาอัพมึงไป เฮ้ยชิบหายละ อ่ะอุ๊ยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ skill มันนับตอนที่ตัว skill มันโดนเลยเว้ยเฮ้ยไม่เหมือนเกมบางเกมนะโอ้ยคือมอนตายแล้วแต่ skill เพิ่งออกอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยคือพอทันจิโร่ปั่นดาบปุ๊บใช่ป่ะคือเรื่องมันถึงลดเด่นมาเฮ้ยเจ๋งว่ะโอ้พระเจ้าผมรู้สึกเริ่มหลงรักเกมนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะอ่ะกูอัพขาวแดงให้ขาวแดงเปลี่ยน skill หน่อยไปคือมึงจะ skill มันก็ยัง skill เหมือนเดิมไอ้เย้ยกูเศร้าละหมอโอ้ยเอ้ยพวกเคียนี่ไม่ตายว่ะเฮียแม่งถึกว่ะเฮ้ยเฮ้ยคุณก็จะเก่งเก๋าเกินกูสักอ้าว skip ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการโจมตีดีกว่าเขามี first นะฮะตัวแรกนะครับตัวใกล้สุดนะครับตัวสุดท้ายนะฮะตัวไกลที่สุดตัวแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ตัวที่อ่อนแอที่สุดอ่าโอเคประมาณนี้นะฮะซึ่งเฮ้ยมอนแม่งเริ่มไม่ตายแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยแต่เจอขาวแดงกูทุบทีเดียวตายหมดอะเดี๋ยวได้ skill มึง skill มึงยังเป็น skill เดิมอ่ะทันจิโร่เดี๋ยวกูอัพแม่งไปทีเฮียอัพขั้นท้ายสี่พันไอ้สัสโอ้โคตรแพงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขาวแดงกูจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเออไหวอยู่แหละนะฮะแต่แต่ค่าอัพมันสี่พันเลยเดี๋ยวผม skip wave ไปเลยแล้วกันนะผมรวยมากเนี่ยเนี่ยขนาดกู skip wave มาแล้วตังกูยังไม่พอเลยเกมนี้ไม่มีระบบน่องไก่ความหิวอะไรใช่ไหมฮะคือตีได้เรื่อยๆเนาะ เฮ้ยคุณไอ้เชี่ยมึงอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยขาวแดงเราทำได้เหมือนกันนี่ดูเฮ้ยเราเราหมุนได้ด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะไอ้เหี้ยคือไม่รู้ว่าทำมาทำไมหรอกแต่เฮ้ยมันมัน cool อ่ะมัน cool คุณเข้าใจว่ามัน cool ป่ะผมอัพนี่ไปเลยแล้วกันเฮ้ย เออมึงเปลี่ยน skill ให้กูบ้างไอ้สัตว์เออแต่เฮ้ยเฮ้ย กูจะไม่ไหวเอาเนี่ยเดี๋ยวกู skip wave ก่อน <laughs> skip wave ก่อนเฮ้ยถึงตามมึงละโซโล่โซโล่กูวางตรงนี้แล้วกันนะฮะอันนี้เหมือนจะเป็น first เหมือนกันนะใช่ไหมเฮ้ยแต่ skill มันเหมือนเป็น full เอ โอ อี เลยนะวงเมื่อกี้มันดูแปลกๆอ่ะผมว่านี่น่าจะ full เอ โอ อี นะครับคือเขาบอกหรือเปล่าในนี้ว่าเป็น full เอ โอ อี หรือเป็น circle หรืออะไรยังไงหรือกูจะต้องดูจากรูปแบบวงมันเองไม่รู้นะฮะอ่าขาวแดงอ่าอัพไปขั้นหนึ่งนะครับผมซึ่งเอ่อ skill ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะโอ้โหแต่ skill ทันจิโร่เท่มากนะฮะแม่งเป็นคลื่นนะฮะอืมเป็นแบบพายุทอร์นาโดนะครับแม่โคตรเท่เลยนะฮะอ่าซึ่งมันก็ง่ายครับน้องเฮ้ยกู skip wave กู auto skip ไปเลยได้ไหมไหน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  auto show unit health เอ่อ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 โอ้โหอ๋อนี่ไง auto skip wave จัดไปดิเฮ้ยทำไมที่นี่ไวจังเออเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขาวแดงมาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะแพ้เอาไอ้ที่หายมาพูดมากนะฮะแล้วที่เหี้ยนี่เท่าไหร่อ่ะห้าสิบใช่ป่ะเฮ้ยขาวแดงเราต้องตีสองทีเฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยนี่ slow อยู่ได้ได้บอกว่าได้ ได้กระจอก easy มากไม่มีใครสู้ทันจิโร่ผมได้เลยตอนเนี้ยโอ้นะฮะ skill ค่อนข้างเร็วมากนะครับ สองจุดเก้า วินะครับผมส่วนอันนี้ สามจุดเก้า อันนี้ สองจุดห้า นะครับเอ้ยเกมนี้นี่สปง speed อะไรถือว่าเร็วมากเลยนะครับเออ skill มันออกเรื่อยๆดีนะครับผมแต่ผมชอบภาพมันนะมันโอเคอ่ะ เออนะครับเรียกว่าปู่กูตอนนี้นี่คือครวญครางแล้วแบบร้อนมึงพากูมาเล่นเกมอะไรดิอ่ะขาวแดง up ไปขั้นอ่ะเต็มแล้ว เฮ้ยเยโดมาแล้วว่ะขาวแดงกูปล่อย skill อ่ะคุณถ้ามันเล่นไปนะฮะเรียกว่าเป็นไฟนะฮะเหมือนจะติดสถานะไฟไหม้ด้วยนะครับผมโอ้แม่งเฮ้ยเดี๋ยวนะมันสตีสองครั้งเลยเหรอ เฮ้ยดีนะเนี่ยคุณดีดีอยู่ดีอยู่อาซาสึเกะผมว่าเราวางประมาณนี้น่าจะโอเคนะอยากจะดูจังเลยว่า skill สุดท้ายของซาสึเกะจะเป็นไงจริงๆผมว่าแค่นี้ก็ไหวแล้วอ่ะจริงๆคือมันเป็นโหมดธรรมดาเอ้ยแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะใช่ป่ะถ้าเทียบกับอีกเกมหนึ่งใช่ป่ะเออนะครับผมคือมันก็ต้องแบบอ่าวางหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับผมต้องอัปเกรดอะไรกันอย่างเงี้ยนะเออแต่โดยรวมมันก็ยังง่ายอยู่ดีอะกูอยากเล่นโหมดที่มันยากไงเพื่อนเข้าใจป่ะอ่ะกูอัพซาสึเกะไปอีกโหเฮียมึงอัพแพงจังวะชิบหายโอเกมนี้ต้องมีตัวตังนะฮะไม่มีตัวตังกูว่าเล่นไม่ออกเลยจริงๆแล้วผมซึ่งตอนนี้ wave สิบสามนะครับมอนเลือดเก้าสิบแต่มันมันค่อยๆหลุดเรื่อยๆนะอ๋อของทันจิโร่เป็น Full เอ โอ อี โอเคแปลว่าไอ้วงแบบเนี้ยมันคือ Full เอ โอ อี แน่นอนแล้วอ่าสุดยอดนะฮะส่วนซาสึเกะนะครับอัพเต็มนะครับผมก็เป็น Circle เอ โอ อี นะครับที่ค่อนข้างก็โอเคเลยนะ เออนะครับที่เขามี projectile ให้ดูด้วยนะครับว่าอะไรมันจะยังไงนะครับผมอาซาสึเกะมึง skill กูดูสักทีดิกูอยากเห็นว่ะเชี่ยพวกเชี่ยนี่แม่งเลือดสามร้อยไอ้สัตว์หายละไอ้ซาสึเกะมึงต้องเอาหน่อยแล้วเพื่อนอ่าเดี๋ยวโซโลอัพเต็มมาหน่อยดิอ่ะมีตังค์ป่ะเอ้าตังค์ไม่มีอีกเดี๋ยวกูแดกน้ำก่อนไอ้เหี้ยคอแห้ง วันนี้กูจะได้เห็นซาสึเกะ skill ป่ะ กูว่าไม่น่าได้เห็นนะ <laughs> ชิบหายคือมอนแม่งแค่ทันจิโร่แม่งก็อ่วมแล้วอ่ะมอนมันสู้ทันจิโร่ผมไม่ได้เห็นป่ะผมบอกแล้วทันจิโร่ผมว่าตึงจริงนะฮะเออเป็นแค่ตัวระดับ R ธรรมดานะครับผมอ่ะโอเคโซโลอัพเต็มเอ้ยอันนี้อันนี้รูปแบบอะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่โคนนะฮะถ้าโคนมันต้องเป็นแบบนี้และไอ้เฮียนี่คืออะไรฮะรูปเส้นตรงเหรอฮะ <laughs> นี่คือมีทั้งโคนทั้งเส้นตรงเหรอเนี่ยเออไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับก็น่าสนใจดีนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันดีกว่าผมว่ามันต้องพุ่งอะอะไรสักอย่างอะขอดูนะอ่ะไอ้เหี้ยแต่ว่ามันไม่มาถึงพวกมึงสักทีตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้เหี้ยข้างหน้ากูแม่งตึงกันเหลือเกินเฮ้ยแต่มีตัววิ่งเร็วผมว่าน่าจะได้อยู่อ่ะลองดูลองดูโซโล่จัดไปเอ้ย skill โซอุ้ยของซาสึเกะสวยนะไอ้ที่มันเป็นสะเก็ดไฟอ่ะโอ้โหซาสึเกะกูแม่งมุดหินว่ะเหี้ยขอมดำดินเฮ้ยแต่ skill ซาสึเกะสวยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปอันนี้คือผมเหมือนมาดู skill อย่างเดียวเลยนะเออคือ skill มันสวยจริงนะครับใช้ได้เลยนะฮะแต่ผมว่าอุ้ยเหี้ยบอสมาแล้วไอ้เหี้ยบอสเลือดพันในสัตว์ไอ้ผมว่าซาสึเกะเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะโอเคที่สุดสำหรับผมตอนนี้แล้วว่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวงมันค่อนข้างโอเคอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูอัพได้แค่นี้ด้วยหรือเราจะเอาขาวแดงต่อขาวแดงตรงนี้อีกอ่ะเสริมทัพอ่ะแต่เหมือนทันจิโร่กูหมดวงแล้วนะฮะต้องขายนะฮะอ่าอ่าอัพซาสึเกะเหี้ยสามพันไม่มีตังค์นะเอ้ยแต่ผมว่าไหวอยู่แล้วแหละจริงๆคือเรามี slow ด้วยเนี่ยโอ้ยเออบอสมึงชาร์จอะไรอ่ะ ทำอะไรเฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งมีเปลี่ยนร่าง เชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ชื่อเพียงเพื่อเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเอาเรื่องว่ะไอสัตว์แต่ผมว่าผมผ่านแล้วแหละคุณทำไปเล่นไปแค่นี้เนี่ยหลอมไอสัตว์หลอม เอ้ยขาวแดงผมยิงเรื่อยๆรัวๆซึ่งตอนนี้ขาวแดงเราไม่ยิงแล้วนะฮะตัวนู้นโอเคเดี๋ยวเราขายนะครับอัปเกรดซาสึเกะไปเอ้ยมา บอกเลยเลยว่าเลือดแค่ร้อยกว่าเนี่ยมึงไม่มีทางเข้าบ้านกูได้แน่นอนไอ้บอสหน้าโง่ตายไปมึง พอเราชนะเนี่ยคือเอ่อเลเวลตัวละครเราก็จะเพิ่มด้วยนะครับอ่ามี victory นะครับผมมีเวลาบอกมี wave complete ทั้งหมดมีอ่าได้ gem ด้วยนะฮะเอาสวย โอเคอ่ากูได้อะไรวะเนี่ยมันมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเว้ยผมยังคาใจกับกาชาเกมนี้อยู่เลยว่ะว่ามันแบบไอ้เหี้ยมันมันดูแบบ <laughs> มันดูเกลือมากเลยเหี้ยอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าผม quest ผมเสร็จหมดแล้วใช่ไหมอ่าโอเคอันนี้อะไรถั่วนี่คืออะไรฮะมันคือ common นะครับเราลองใช้เอ้ยอ๋อคือเหมือนมัน อี เอ็กซ์ พี เงี้ยเหรอใช่ไหมไม่รู้อืมผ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 มลองสุ่มอีกสักครั้งผมผมเชื่อว่าผมจะต้องปิดคลิปนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆเราเปิดได้น่าจะไม่ถึงสิบ roll นะผมต้องเปิดทีละ roll นะครับผมซึ่ง roll แรกออกมาเป็น เอ roll สองออกมาเป็น เอ roll สามออกมาเป็นไอ้เหี้ยกูลุ้นกูลุ้น เอ้ยโอ้โหเพื่ออะไรวะ roll สี่ครับ อืม roll ห้า roll สุดท้าย